ครับ วันนี้เราจะเข้าสู่หน่วยการเรียนรู้เรื่องทฤษฎีบทพีทาโกรัสและการนำไปใช้นะครับ ทฤษฎีบทพีทาโกรัสและการนำไปใช้นะครับ นักเรียนเคยทราบแล้วว่านะครับในส่วนของทฤษฎีบทพีทาโกรัสเนี่ยครับเป็นการหาความยาวของด้านของรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก โดยกำหนดนะครับจากทฤษฎีบทพีทาโกรัส จะได้สูตรออกมาก็คือ c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสองแล้วนะครับ ทฤษฎีบทบอกว่าในรูปสามเหลี่ยมมุมฉากใดๆที่มีพื้นที่ของรูปนะครับสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับบนด้านตรงข้ามมุมฉาก จะเท่ากับผลบวกของพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส บนด้านประกอบมุมฉากนะครับ ดังรูปที่เห็นแบบนี้นะครับ ต่อมาบอกว่าจากรูป A B C นะครับเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก โดยมี A และ B เป็นด้านประกอบมุมฉากนะครับ และมีด้าน C เป็นด้านตรงข้ามมุมฉากแล้ว พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปที่หนึ่งเท่ากับ C กำลังสองหน่วยนะครับ พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสของรูปที่สองเท่ากับ B กำลังสองและพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปที่สามเท่ากับ A กำลังสองแล้วนะครับ จากทฤษฎีบทพีทาโกรัสเราก็จะได้แบบนี้ c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสองนะครับ ตัวอย่างบอกว่าจากรูปและสัญลักษณ์ที่กำหนดให้ในรูปนะครับ ถ้า a เท่ากับ สิบสอง นิ้ว b เท่ากับ สิบหก นิ้ว จงหา c นั่นคือความยาวของด้านนะครับ ด้าน C บอกว่ารูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับ โดยมีความยาวของด้านตามที่กำหนด ทีนี้เรามาดูความสัมพันธ์ของมัน บอกว่า c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสองแล้ว แทนค่านะครับ เพราะในที่นี้เราหาค่าของ c คือความยาวของด้านตรงข้ามมุมฉาก เราก็แทน a เท่ากับ สิบสองกำลังสองบวกด้วย สิบหกกำลังสอง จะมีค่าเท่ากับ สิบสองคูณสิบสอง ได้ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ บวกด้วย สิบหกคูณสิบหก เท่ากับ สองร้อยห้าสิบหก แล้ว c กำลังสองเนี่ยครับจะมีค่าเท่ากับ สี่ร้อย c กำลังสองก็เกิดจาก c คูณ c นะครับ คือตัวที่เหมือนกันคูณกัน สี่ร้อย ก็คือ ยี่สิบคูณยี่สิบ ให้นักเรียนดึงมาหนึ่งตัวก็คือ c เท่ากับ ยี่สิบ เพราะฉะนั้นนะครับเราจะได้ความยาวของด้าน c มีค่าเท่ากับ ยี่สิบ นิ้วนั่นเองนะครับ ตัวอย่างต่อมาบอกว่า จากรูปและสัญลักษณ์ที่กำหนดให้ถ้า B เท่ากับสามสิบหกและ C เท่ากับสามสิบเก้าจงหา A แสดงว่า รูปนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากก็จริงนะครับโดยให้ด้านตรงข้ามมุมฉากมาด้วย ให้หาด้านประกอบมุมฉากนั่นเอง นะครับจากความสัมพันธ์บอกว่า C กำลังสองเท่ากับ A กำลังสองบวก B กำลังสองแล้วแทนค่า C กำลังสองด้วยสามสิบเก้ากำลังสอง นะครับ แล้วก็แทนค่า นะครับ B กำลังสองด้วยสามสิบหกกำลังสอง เสร็จแล้วใช้หลักของการแก้สมการนะครับ จะมีค่าเท่ากับ A กำลังสองเท่ากับ สามสิบเก้า คูณสามสิบเก้า ลบด้วย นะครับสามสิบหกคูณสามสิบหก สามสิบเก้ามาจากของ C นะครับได้ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ลบด้วย หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหก เพราะฉะนั้น A กำลังสองก็จะได้เท่ากับสองร้อยยี่สิบห้าแล้ว A คูณ A เท่ากับสิบห้าคูณสิบห้า A เดียวก็จะได้แค่สิบห้านะครับดังนั้นความยาวของด้าน A มีค่าเท่ากับสิบห้านิ้วนะครับ ตัวอย่างที่สามบอกว่า จากรูปและสัญลักษณ์ที่กำหนดให้นะครับ C เท่ากับสิบสาม เซนติเมตรและ A เท่ากับห้าเซนติเมตรจงหาความยาวของ B จะยาวกี่เซนติเมตรนะครับ จากความสัมพันธ์เหมือนเดิม C กำลังสองเท่ากับ A กำลังสองบวก B กำลังสองแล้ว แทนค่า C ด้วยสิบสามกำลังสอง เท่ากับห้ากำลังสองบวก B กำลังสองแล้วใช้หลักของการแก้สมการนะครับ บอกว่า B กำลังสองเท่ากับสิบสามคูณสิบสามได้หนึ่งร้อยหกสิบเก้าลบด้วย ห้าคูณห้าได้ยี่สิบห้า หนึ่งร้อยหกสิบเก้าลบยี่สิบห้าเหลือหนึ่งร้อยสี่สิบสี่แล้ว B เดียวเท่ากับสิบสองนะครับดังนั้นความยาวของ B มีค่าเท่ากับสิบสองเซนติเมตร ตัวอย่างที่สี่บอกว่า นะครับจงหาความยาวของด้าน D นะครับ แสดงว่าด้าน D เป็นด้านตรงข้ามมุมฉากนั่นเองข้อนี้ ก็จะใช้สูตรนะครับ D กำลังสองเท่ากับ A กำลังสองบวก B กำลังสอง D กำลังสองเท่ากับยี่สิบสี่กำลังสองบวกเจ็ดกำลังสองแล้วนะครับ ยี่สิบสี่กำลังสองเกิดจากยี่สิบสี่คูณยี่สิบสี่ได้ห้าร้อยเจ็ดสิบหก บวกด้วยเจ็ดคูณเจ็ดได้สี่สิบเก้า ผลบวกของ A กำลังสองบวก B กำลังสองได้หกร้อยยี่สิบห้าแล้วจะมีค่าเท่ากับ D กำลังสอง เพราะฉะนั้น D คูณ D เท่ากับยี่สิบห้าคูณยี่สิบห้า ความยาวของด้าน D จะมีค่าเท่ากับยี่สิบห้านั่นเองนะครับ ตัวอย่างที่ห้าบอกว่า จากรูป จงหาความยาวของ เอ บี นะครับ เพราะฉะนั้นให้ด้านประกอบมุมฉากมาเหมือนเดิมความยาวของ เอ บี นะครับคือด้านตรงข้ามมุมฉาก นะครับ และ เอ ซี เท่ากับแปด และ บี ซี เท่ากับสิบห้าแล้ว แทนค่าลงไปนะครับได้ผลคูณกำลังสองออกมาแปดคูณแปดได้หกสิบสี่บวกด้วย สิบห้าคูณสิบห้าได้สองร้อยยี่สิบห้า ผลบวกของด้านประกอบมุมฉากกำลังสองนะครับ ก็จะได้ สองร้อยแปดสิบเก้าเกิดจากสิบเจ็ดคูณสิบเจ็ดนั่นเองเพราะฉะนั้นความยาวของด้าน เอ บี มีค่าเท่ากับสิบเจ็ดหน่วยนะครับ ข้อสังเกต หากโจทย์กำหนดความยาวของด้านเป็นตัวเลขมากๆการนำตัวเลขมากๆนะครับยกกำลังสอง ไม่สะดวกรวดเร็วและผิดง่าย นะครับในกรณีนี้ควรใช้กฎการแยกตัวประกอบ ของผลต่างกำลังสองจะสะดวกกว่านะครับอย่างเช่น บอกว่า x กำลังสองลบ y กำลังสองเท่ากับ x ลบ y คูณด้วย x บวก y นะครับ หรือบอกว่า นะครับ c กำลังสองเท่ากับ b กำลังสองบวก a กำลังสองเนี่ย โดยที่ค่า c กำหนดค่า c และค่า a มาให้ นะครับซึ่งค่า c มีค่าตัวหลักสิบขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้น การคูณตัวเลขที่มันมากๆเนี่ยครับ มันจะทำให้เราผิดพลาดได้ง่าย โดยหลักแล้วเราก็จะใช้นะครับเพื่อความรวดเร็ว เราจะใช้กฎ ของการแยกตัวประกอบของผลต่างกำลังสองนั่นเอง ดังตัวอย่างนะครับ บอกว่าการแยกตัวประกอบของผลต่างกำลังสองจะช่วยลดข้อผิดพลาดในการคูณจำนวนหรือตัวเลขที่มีค่ามากๆและใช้ในการหาความยาวของด้านประกอบมุมฉากเท่านั้น นะครับ นะครับตัวอย่างที่หกบอกว่า จากรูปและสัญลักษณ์ที่กำหนดให้จงหาความยาวของ A นะครับ โดยกำหนดความยาวของด้านมาให้ นะครับแทนด้วยความสัมพันธ์ จากความสัมพันธ์บอกว่า เอ บี ยกกำลังสองเท่ากับ เอ ซี กำลังสองบวก บี ซี กำลังสองแล้ว แทนค่าของ เอ บี นะครับความยาวของ เอ บี เท่ากับยี่สิบห้า และ บี ซี เท่ากับสิบห้าแล้วใช้รูปแบบของผลต่างกำลังสอง นะครับ ก็จะได้ นะครับยี่สิบห้าลบสิบห้าคูณด้วยยี่สิบห้าบวกสิบห้า ก็จะมีค่าเท่ากับสิบคูณสี่สิบแล้ว ความยาวของ เอ ซี กำลังสองเท่ากับสี่ร้อย เพราะฉะนั้น เอ ซี คูณ เอ ซี ก็เท่ากับยี่สิบคูณยี่สิบ เพราะฉะนั้นจะได้ความยาวของ เอ ซี ก็คือยี่สิบนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นด้าน A ยาวยี่สิบนะครับ ตัวอย่างต่อมาบอกว่า บันไดยาว หกจุดห้า เมตร วางพิงผนังตึก ให้เชิงบันไดอยู่ห่างจากผนัง สองจุดห้า เมตร อยากทราบว่าปลายบันได นะครับ อยู่ห่างจากพื้นกี่เมตร เราก็นำมาสร้างรูปก่อนนะครับ เสร็จแล้ว เราก็ใช้หลักของ ความสัมพันธ์ นะครับ c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสองแล้ว แทนค่า c ด้วย หกจุดห้า และแทนค่า b ด้วย สองจุดห้า เอาค่า a ด้วย สองจุดห้า นะครับ เพราะฉะนั้นหา b b คือความยาวของความสูงนั่นเองนะครับ ใช้ หลักของการ แยกตัวประกอบนะครับ ก็จะได้ หกจุดห้า ลบ สองจุดห้า คูณด้วย หกจุดห้า บวก สองจุดห้า ก็จะเหลือ สี่ คูณกับ เก้า นะครับ ก็จะได้ สามสิบหก เพราะฉะนั้น b กำลังสองก็คือ สามสิบหก แล้ว b เดียวก็จะมีค่าเท่ากับ หก เพราะฉะนั้นตอบได้ว่าปลายบันไดอยู่สูงจากพื้นเนี่ยครับ หก เมตร ตัวอย่างที่ แปด บอกว่า จากรูปนะครับ จงหาความยาวของด้านที่เหลือ แสดงว่าอันนี้ดูให้ดีนะครับ มีรูปสามเหลี่ยมอยู่สองรูป จงหาความยาวของด้านที่เหลือนะครับ อันดับแรกเราหาทีละด้านก่อนนะครับ เราหาความยาวของด้าน เอ ซี ยาวเท่าไหร่นะครับ ใช้หลักความสัมพันธ์เหมือนเดิม บอกว่า เอ ซี กำลังสอง เท่ากับ เอ ดี กำลังสองบวก ซี ดี กำลังสอง แทนค่าตัวเลขลงไปนะครับ เอ ดี เท่ากับ สิบแปด กำลังสอง ซี ดี เท่ากับ ยี่สิบสี่ กำลังสอง ผลคูณกำลังสองเอามาบวกกันนะครับ ของด้านประกอบมุมฉาก ก็จะได้ สามร้อยยี่สิบสี่ บวก ห้าร้อยเจ็ดสิบหก จะมีค่าเท่ากับ เอ ซี กำลังสองเนี่ยครับ ได้เท่ากับ เก้าร้อย แล้ว ถอดรากที่สองของ เอ ซี กำลังสอง ก็จะเหลือ เอ ซี เดียว ก็คือ สามสิบ คูณ สามสิบ เพราะฉะนั้น เอ ซี ยาว สามสิบ นะครับ ต่อมาบอกว่าให้หาความยาวของ บี ดี นะครับ จากตัวอย่างข้อที่แปดนี่แหละครับ มาหาความยาวของ บี ดี บอกว่าจากความสัมพันธ์ นะครับ บี ซี กำลังสองเท่ากับ บี ดี กำลังสองบวกด้วย ซี ดี กำลังสองแล้ว นะครับ แทนค่า บี ดี ด้วย สี่สิบ นะครับ เอาแทนค่า บี ซี ด้วย สี่สิบ แล้ว ลบด้วยนะครับ ซี ดี ยี่สิบสี่ เพราะฉะนั้นตัวนี้ใช้ผลต่างกำลังสองได้นะครับ แยกตัวประกอบออกมา ก็จะได้ สี่สิบ ลบ ยี่สิบสี่ คูณกับ สี่สิบ บวก ยี่สิบสี่ ก็จะเหลือ สิบหก คูณ หกสิบสี่ ได้ หนึ่งพันยี่ สิบสี่ นะครับ เพราะฉะนั้น หนึ่งพันยี่สิบสี่ ถอดรากออกมาก็ บอกว่า ลูกเสือออกเดินทางไปยัง นะครับที่พักแรมแห่งหนึ่ง ตามแผนผังการเดินทาง จะต้องเดินทางไปทางทิศเหนือนะครับ ของโรงเรียน สิบเอ็ด กิโลเมตร และเดินทางไปทางทิศตะวันออกนะครับเลี้ยวขวาไปทางทิศตะวันออกนะครับ สิบสอง กิโลเมตร แล้วเดินเดินตรงขึ้นไปทางทิศเหนืออีก ห้า กิโลเมตรนะครับ จึงจะถึงที่พักแรมอยากทราบว่าที่พักแรมอยู่ห่างจากโรงเรียนกี่กิโลเมตร เมื่อเรากำหนดรูปภาพหรือสัญลักษณ์แทนการเดินทางได้แล้วนะครับ เราก็ต้องนำมาสร้างให้มันเป็นรูปสามเหลี่ยมให้ได้นะครับโดยโดยนะครับ เรานำส่วนต่างๆมาต่อกันใหม่ตามเส้นสีแดงนะครับก็จะได้นะครับรูปสามเหลี่ยมขึ้นมาใหม่หนึ่งรูป เราใช้หลักของความสัมพันธ์นะครับ c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสองแล้ว แทนค่า a นะครับด้วยสิบสองและแทนค่า b ด้วยสิบหกนะครับผลคูณกำลังสองของ a เท่ากับหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ และผลคูณของ b กำลังสองเท่ากับสองร้อยห้าสิบหกแล้ว นำผลคูณของนำผลคูณกำลังสองของ a และ b มาบวกกันนะครับก็จะมีค่าเท่ากับสี่ร้อย ดังนั้นนะครับ เมื่อเราได้ผลบวกออกมาแล้วทีนี้มาดูกันครับว่า c เดียวก็คือ c คูณ c เท่ากับยี่สิบคูณยี่สิบ c เดียวก็จะได้นะครับยี่สิบ เพราะฉะนั้นตอบได้ว่าค่ายพักแรมอยู่ห่างจากโรงเรียนนะครับเป็นระยะทางยี่สิบกิโลเมตรนะครับ บอกว่า ชายคนหนึ่งเดินทางไปทางทิศใต้สามสิบกิโลนะครับ และเดินทางไปทางทิศตะวันตกอีกสิบสี่กิโล นะครับแล้วเดินขึ้นไปทางทิศเหนือยี่สิบกิโล และเดินทางไปทางทิศตะวันตกอีกสิบกิโล นะครับจงหาว่าเขายืนอยู่ห่างจากจุดเริ่มต้นเนี่ยครับเท่าไหร่ ทิศทางของการเดินทางนะครับสังเกตให้ดีว่ามันมีการเดินทางขึ้นกลับขึ้นมาทางเดิม นะครับ ทีนี้เรานำมาสร้างรูปใหม่นะครับก็จะได้ ดังรูปนี้นะครับ เสร็จแล้วเราใช้หลักของความสัมพันธ์บอกว่า c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสองแล้ว c กำลังสองเท่ากับ a แทนค่าด้วยสิบกำลังสอง ก็จะมีค่าเท่ากับสิบคูณสิบได้หนึ่งร้อย บวกด้วย b กำลังสองก็คือยี่สิบสี่คูณยี่สิบสี่นะครับก็จะมีค่าเท่ากับห้าร้อยเจ็ดสิบหก ผลบวกนะครับ ก็จะจะมีค่าเท่ากับหกร้อยเจ็ดสิบหก นั่นคือค่าของ c กำลังสอง เพราะฉะนั้น c เดียวจะมีค่าเท่ากับยี่สิบหก ดังนั้นตอบได้ว่าชายคนนี้อยู่ห่างจากจุดเริ่มต้นนะครับยี่สิบหกกิโลเมตรนะครับ ตัวอย่างต่อมาบอกว่า เราใช้ความยาวของเส้นทแยงมุมของหน้าจอโทรทัศน์ บอกขนาดของโทรทัศน์ โทรทัศน์เครื่องหนึ่งมีหน้าจอวัดนะครับตามแนวทแยงมุมได้ยี่สิบนิ้ว หน้าจอของโทรทัศน์สูงสิบสองนิ้ว จงหา นะครับว่าจอโทรทัศน์เนี่ยยาวเท่าไหร่ นี่คือจอโทรทัศน์โอเคไหมครับเสร็จแล้วนำมาสร้างเป็นรูป โอเคไหมหลังจากนั้นแล้วใช้ความสัมพันธ์ครับแสดงการหาความยาว นะครับก็แทนค่าลงไปนะครับด้วยความยาวของนะครับ เอ ซี คือเส้นทแยงมุม นะครับและ เอ บี คือด้านของความสูง ของโทรทัศน์ส่วนความกว้างหรือความยาวของโทรทัศน์ก็คือ บี ซี นะครับสิ่งที่เขาต้องการหา ในขณะนี้ แทนค่า เอ บี และ เอ ซี นะครับด้วยยี่สิบและสิบสอง เสร็จแล้วใช้หลักของการแยกตัวประกอบของ นะครับ ก็จะได้เท่ากับยี่สิบลบสิบสองคูณด้วยยี่สิบบวกสิบสอง จะมีค่าเท่ากับแปดคูณสามสิบสอง ได้เท่ากับสองร้อยห้าสิบหกแล้ว บี ซี กำลังสองเท่ากับสองร้อยห้าสิบหก บี ซี เดียว ก็คือความยาวก็จะมีค่าเท่ากับสิบหกเพราะฉะนั้นหน้าจอโทรทัศน์นี้ยาวสิบหกนิ้วนะครับ ตัวอย่างต่อมาบอกว่า ต้นไม้ต้นหนึ่ง ใช้ลวดผูกที่จุดซึ่งห่างจากยอดสองฟุต แล้วดึงลงมานะครับที่หลักซึ่งอยู่ห่างจากโคนต้นไม้สิบห้าฟุต ถ้าลวดยาวยี่สิบห้าฟุต นะครับ ต้นไม้นี้สูงกี่ฟุต เราก็มาดูดังรูปครับบอกว่าแบบนี้เสร็จแล้วนะครับใช้หลักของความสัมพันธ์ บอกว่า c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสอง แล้วใช้ผลต่างนะครับ แล้วใช้คำว่าผลต่างนะแทนค่าลงไปยี่สิบห้ากำลังสองลบสิบห้ากำลังสอง นะครับยี่สิบห้าลบสิบห้าเหลือสิบ คูณด้วยยี่สิบห้าบวกสิบห้าได้สี่สิบ เพราะฉะนั้นก็จะได้ b กำลังสองเนี่ยครับความสูงของต้นไม้ ออกมาเท่ากับสี่ร้อยแล้ว b เดียวก็จะได้ยี่สิบดังนั้นต้นไม้ต้นนี้สูงยี่สิบจริงไหมครับ ไม่จริงนะเหตุผลเพราะว่าเขาบอกว่ายังเหลือส่วนที่เป็นยอดอีกสองฟุตนะครับให้นำสองมาบวกเพราะฉะนั้นก็จะได้ยี่สิบสองฟุต ตอบต้นไม้ต้นนี้สูงยี่สิบสองฟุต